โจโจอะไรไป นี่ลงช่องใครเนี่ยคลิปเนี้ย
ช่องเก๋
แล้วทำไมไปพูดแบบนั้นนะ
รอ
เออ
พูดได้เหรอ
ทำไมเขาได้ยินหมดเลยที่ไปพูดอ่ะมันไม่โอเคเลยอ่ะใครพาทำอ่ะ
ก็คอนเทนต์เฉยๆตลกตลก
อะไรอ่ะเบื่อจังส้มตำอยากหม่ำส้มตำเอาตีนใครดีทำไมไปพูดอย่างนั้นนะถ้าไปอยากจะกวนไปไปกวนช่องไปไม่ดีกว่ามาอยู่ช่องเขามากวนใส่ช่องเขาเหรอ
โดนแล้วครับท่านผู้ชม
เมื่อก่อนไป
เบื่อแล้วกระทงอยากโดนกระทืบ
ไม่ ไปไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วทำไมเป็นขนาดนั้นเออถ่ายไว้เลยเนี่ยเอาให้ดูเลยความเดียวอะเขาไม่โอเคนะเว้ยมาถ่ายคลิปช่องเขามาเป็นแบบเนี้ยเอากี่เท้าเนี่ยมีหลายเท้าเลยไปให้เขามากินแบบดีๆโอ้โหเขาได้ยินแล้วไปกวนมากๆเลยเขาได้ยินเสียงเราแบบไม่ไหวว่ะ
มันเป็นคอนเทนต์นะถามครีเอทีฟดิ
คอนเทนต์ใครวะไหนคนไหนคิดคอนเทนต์ต้องเอาให้ไปกวนขนาดนี้เลยเหรออยู่ไปไหนไปไหนละเฮ้ยไปไปไหนวะถ้าไปอยู่ช่องตัวเองอะแหมตัวเองอยู่เป็นผู้ให้มาอยู่ช่องเขาอะไรอะขำอะไรเขาไม่ตลกกับไปด้วยทำไมต้องเป็นขนาดนั้นก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ทำไมย้อมผมเขียวแล้วเป็นแบบนี้เลยเหรอ
มันเครียดอ่ะก็แบบเล่นไซเบอร์พังไม่ได้อ่ะ
คืออะไรไซเบอร์พังทำแบบกวนๆเสร็จแล้วเขาก็มากินแล้วเขาก็แบบเอ้ยเผ็ดจังเลยอย่างนี้เหรอ ไปต้องการแบบไหนอะ
เก๋ไม่อยากกินส้มตำเหรอ
เขาไม่อยากกินเพราะความกวนของไปนี่แหละ
เก๋เบื่อส้มตำแล้วใช่ไหม
อยาก
อยากหม่ำส้นตีน
เฮ้ยเขาไม่ตลกด้วยนะเนี่ยทำไมแบบเรียกเขามาถ่ายคลิปดีๆแล้วแบบดูดิมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนแบบอุ้ยที่รักมาตามกินน่ารักน่ารัก
ก็คนต้องการนี่ ก็คนมีแต่ว่าเขาแบบว่า
ใครว่า
เกาะเมียดังเกาะนู่นนี่ดัง
แล้วมันใช่ที่ไหนอะ
แล้วเขาเกาะเก๋ดังวะล่ะ
ไปก็แค่แมงวันไปก็แค่คนอื่นไปไม่ใช่เป็นแฟนเขาสักหน่อย
อะไรวะเนี่ย
เอาไปมาบอกเขาเป็นเมีย
ไม่ใช่ก็คือหลายคนบอกว่าเขาว่าเกาะเก๋ดังเอางี้ดีกว่าแบบคนด่าแบบว่าเนี่ยเกาะเมียดังเนี่ยอะไรเงี้ยมึงไม่ได้ดังด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็มายอมรับแล้วนี่ไงว่าผมมาเกาะเมียดัง
เนี่ยเขาไม่โอเคกับตรงเนี้ยไปเกาะยังไงไปไม่รู้คนดูไม่รู้ว่าเขาเกาะไป
สังงั้นไอ้จริงๆเก๋เกาะผมดังครับผม
ไปอย่ากวน
เบื่อยังส้มตำอ่ะกินนะ
เขา ไปอย่ากวน
โอเค
เขาไม่กินแล้วไปทำพริกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วให้เขาแต่งตัวมาแล้วแบบโอ้โหเขาไม่ไหวคอนเทนต์ใครนะถ่ายหน้ามันสิถ่ายหน้ามันอร่อยอะไร
คลิปนี้ก็ ก่อน หน้าครีเอทีฟอ่ะ
ฮะ
อร่อยครับฟอนไม่กินเผ็ดฟอนยังกินได้เลย
เหรอ
ใช่
อร่อยจริง
เบื่อแล้วส้มตำใช่ไหม
อยากหม่ำส้นนะส้นซีโอ
ควรตอบว่าอะไร ครับ
ที่รักมานี่มานี่เขาเตรียมไว้ให้
ไม่ต้องเรียกแล้วที่ลงที่รักอะ
มานะช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวเอาในนั้นราดมาบนนี้
ราดไหนอะ
ราดบนเนี้ย
ราดหน้าไหม
อ้าว
ผัดซีอิ๊วเอาไหมล่ะ
เอามาราดเลยราดเลยมาช่วยกันทำครับนี่ครับผมสองคนเราทำกุ๊กกิ๊กกันเหมือนคลิปแรกๆเลยทุกคนชอบไหมน่ารักอะ เบื่อแล้วกุ้ง lobster อยากเป็นแก๊งสเตอร์ไปกระทืบหน้ามึงอะ อันนี้คอนเทนต์มาเทเลยเทเลย
เออ โอ้ไม่แบ๊วแล้วนะวันนี้บอกให้
อุ้ยน่ากินมากเลยเฮ้ยเอาไปเอามามันน่ากินนะเว้ยท่านผู้ชมว้าวมาส้มตำโจโจะสไตล์ไรเดอร์
อุ้ย
โอเคครับ ตอนนี้เมนูโจ้โจ้ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่นะครับคือเมนูส้มตำแฟนไม่ทนกินเมื่อไหร่เลิกเมื่อนั้นนะครับผมขอบอกเลยว่ากระเพาะทะลุแน่นอนที่รัก
เขาตั้งให้ส้มตีน
ส้มตี เดี๋ยวเรามาลองกินนะว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนบอกเลยว่าที่นี่ไม่มีน้ำดับเผ็ดเพราะว่าน้ำนี้นะครับความเผ็ดอยู่ที่1ล้านสกอร์วิวบอกเลยว่าเผ็ดแล้วเผ็ดขึ้นไปอีกแล้วก็เผ็ดขึ้นไปอีกเรื่อยๆ บอกเลยครับก่อนที่จะทำเสร็จนะผมอยากพูดหนึ่งประโยคนะ It's a complicated procedure แปลตัวเองอ่ะเดี๋ยวผมป้อนแฟนก่อนมาครับเอาแบบชิ้นแบบที่ไม่เผ็ดมาก
โอ้ไป
ไม่เป็นไรหรอก
เทพเจ้าอยู่แล้ว
คำเดียวเลยอ้ำ
โอ้ ไป
อ้ำอ้ำเลย
เฮ้ยไปแล้วตักอะไรขนาดนี้
มันเยอะตรงไหนอะครับท่านผู้ชม
เอาไปกินโชว์ก่อน
นั่นไงว่าแล้วโอ้โหต้องมาจบที่มุกเนี้ยซึ่งผมก่อนตักผมก็เตรียมใจอยู่แล้วว่าต้องมากินเองนะมาเดี๋ยวผมมาโชว์ความเป็นยูทูบเบอร์โนหนึ่งตลอดกาลนะผม
ตอนนี้บอกเลยเพิ่งไอ้ใครมาก่อนเขายังพูดไม่จบเลย
มา
ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได
ตอน้นี้ผมหาแซลมอนไม่เจอกำลังคว้านหาแซลมอนอยู่ไม่อยู่ไหนวะ
น้องๆเพื่อนๆพี่ๆอย่าไปทำตามนะคะเพราะว่ากระเพาะอาจจะทะลุได้นะ ไรปวดฉี่
โจโจ้โอ้
อาน้ำ
น้ำหน่อยครับ ไม่ไหวละ
จ้าจ้า
น้ำบ้าเลยโอ้
เอาตรงๆนะทุกคนตอนเริ่มคลิปมาเก๋ก็สปิริตอยู่หรอกเอาจริงๆตั้งแต่ทำ YouTube มาคลิปที่ทำกินมาม่าเผ็ดกับไปอะตอนนั้นน่ะเก๋ยังไม่เป็นโรคกระเพาะไงซึ่งตอนนี้เก๋อะไม่สบายเก๋เป็นโรคกระเพาะเก๋กินไม่ได้ไม่ไหวไหมแล้วไปกินอะไรของไปเนี่ยอุ้ยมันเผ็ดมากแน่ๆเลยอะเขาหูคารวะในความสปิริตของไปแล้วคลิปนี้เขาให้10เต็มเลยเขาให้ไป10เต็มแล้วนะเขาเป็นอาจารย์เขาไม่ต้องกินก็ได้กูเห็นในตากำตัวเอง
ดูสภาพมันเป็นอะไร
โอ้โห ไหวไหมไหวไหม
เบื่อแล้วส้มตำอะยังมาซดติบอกตรงเลยว่า
เขาเชื่อเขาเชื่อ
อยากเอาถ่านเนี้ยไปให้ลุงโจโจกินโจโจแล้วลุงจะบอกว่าที่ตั้งแต่ลุงทำมาไม่เผ็ดเลย
รู้ได้ไง
อ่ะลอง